ปัญหาหลายบ้านก็เจอปัญหาแบบนี้นะคะ ห้องอาบน้ำที่เป็นกระจกก็จะมี เป็นก้อนสีดำๆแบบนี้ขึ้นมาคล้ายๆเชื้อรานะคะปูเป้ก็มีน้ำยาไว้ทำความสะอาดแล้วก็ตาม ฝาผนังแบบนี้นะคะ ซึ่งเกิดจากคราบสบู่ที่เราใช้นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาฉีด ฆ่าเชื้อแล้วก็กำจัดสิ่งสกปรกนะคะ ฉีดแล้วก็เอาแปรงนะคะขัดขัดขัดจากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ด แล้วก็ราดน้ำล้างอีกทีหนึ่งเพื่อความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยของพวกเราทุกคนนะคะ ทางยุโรปทางตะวันตกเขาจะเคร่งมากกับเรื่องความสะอาด เวลาเรากลับบ้านมาบ้านเราสะอาด น่าอยู่นะคะ เราก็มีความสุขทำให้เรามีพลัง ก็ฉีดไปไว้สักพักหนึ่ง3 นาที 4 นาทีนะคะ แล้วก็ใช้แปรงขัดแบบนี้ ก็เช็ดออกข้างนอก แปรงแบบนี้ก็ควรจะมีไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ความรู้สึกคนละอย่างกันเลย เข้าห้องน้ำมารู้สึกว่ามีความสุข นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วก็ วิธีการนะคะทำความสะอาดห้องน้ำ รักษาเขานะคะ ถ้าหากห้องน้ำเราสกปรกก็จะส่งผลให้กับ สุขภาพของเรานะคะ ขอให้ทุกคนรักความสะอาดนะคะ